เดี๋ยวเราจะลงเรือลำนี้ครับ
แล้วเราไปหาหอยไกลไหมครับ
ประมาณสองสามร้อยเมตรเองครับ
เฮ้ยปลาตีนปลาตีน
ตรงนี้มันลึกประมาณไหนอะคะอยากรู้
นี่ก็ประมาณหัวเข่าหัวเข่าครับ
ฮะตรงนี้ยังเปียกอยู่เลยเหรอ
พี่จอดรถจอดจอดจอดหน่อยผมขอลงไปหน่อย
ได้เดี๋ยวพี่ให้ลงแน่ อ่าเหรอพี่
ลงเลย
อาลง ไปนะครับ
โอ้
อ่าค่อยๆค่อยๆอยู่เฉยๆกันครับ
มันจมมันจม
จมมันจมครับ เด็กๆเราเอามือนะครับลูบลงไปหน้าดินเราไม่ต้องลงไปลึกนะครับนี่ครับ แค่ลูบๆหน้าดิน
อ่าก็กำลังเก็บหอยได้หลายตัวเลยอะ
<laughs> หอยอ่ะมันจะมีหลายไซส์หลายขนาดเราต้องเลือกเอาที่ใหญ่ที่สุดในมือเรา
ไซส์นี้ที่จะให้เก็บใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเราก็จะเอาตัวยังไม่ได้ไซส์ได้ขนาดเราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปนะครับมันคือการอนุรักษ์แล้วเราก็สามารถเก็บได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับเราถึงต้องปล่อยตัวเล็กไว้ก่อน
ไอ
ฮะ ฮะ แบงค์ร้อยฮะ
เอองมหอยเจอตังเป็นไงล่ะเดี๋ยวว่า
ได้ไปซื้อแทน
<laughs> มันจะไหม
อาเจอแล้ว
เจอไหมครับ
เจอแล้วครับ
แล้วได้แต่หอยแครงอย่างเดียวเลยเหรอครับ
อยู่ที่เราจะเจอครับมันมีทุกอย่างครับกุ้งหอยปูปลาแต่ว่าส่วนมากถ้าเราลูบหน้าดินอย่างนี้เราก็จะเจอแต่หอยครับ
แล้ว อู้เจอบ่อย
อุ้ยเปลือกมันแกะออกได้ไงล่ะงง
ใช่ครับแบบนี้คือหอยตายแล้วครับ ถ้ามันเป็นฝาเดียวแบบเนี้ยคือมันตายแล้วนะครับถ้าเราจะกินได้มันต้องเป็นสองฝาแบบนี้นะครับ
เออ
โอ้ยพาต้ามันจะหอยตัวใหญ่
แล้วเราหาหอยอย่างนี้ได้ทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับอยู่ที่เราอะครับจะไหวหรือเปล่า ไหวไหมอะครับ
ไหวครับ เอ้ยจะล้มจะล้มจะล้ม
หอยแครงทำไมกลิ่นมันจะคาวๆเหรอครับตอนเราเก็บ
มันเป็นกลิ่นดินครับ
อ๋อ
หอยมันจะกินแพลงก์ตอนอยู่ที่หน้าดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
แพลงก์ต้น
อันนี้น้ำมันเค็มใช่ไหมครับ
ใช่ครับหอยแครงต้องอยู่น้ำเค็มครับถ้าน้ำจืดตายเลยครับเราสามารถเปิดประตูน้ำให้สารอาหารมันเข้ามาครับเราไม่ต้องให้อาหารมัน
เปิดประตูน้ำจากไหนแล้วน้ำมันเข้ามาครับ
น้ำจากทะเลอ่าวไทยบ้านเราครับ
โอ้โหผมได้สิบตัว